ผมก็มารู้สึกว่ามันถึงเวลาที่ผมต้อง ไม่เป็นเพื่อนเขาแล้วครับ ผมเลยข้ามเส้นความเป็นเพื่อนไปเลยครับ
เออ จะเป็นอะไรคะ
อะไรนะครับ
อยากเป็นอะไรคะ
จะเป็นอะไรผมไม่มั่นใจแต่ว่าตอนนี้ ผมชอบเขาครับ แล้วผมก็ให้เขารู้แล้วว่า ผมข้ามเส้นความเป็นเพื่อนเขาแล้วนะครับ ที่เหลือ ก็อยู่ที่เขาแล้วก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ โอเค ก็ จริงๆ
ทำไมเธอต้องเขินขนาดนั้น
ครับ
ทุกคนอย่ากดดัน
โอเค จริงๆมันเพิ่งเริ่มครับมันเพิ่งเริ่มครับ แต่ว่า เอาจริงๆผมก็ รู้สึกมานานแต่ว่าไม่รู้จะทำยังไงดี ก็เลยไปปรึกษาคุณหนุ่มกรรชัยครับ ว่า
ปรึกษาถูกคนด้วยนะ
ปรึกษาว่าไงคะ ปรึกษาว่าไง
ปรึกษาว่าพี่หนุ่มครับทำยังไงดีครับผมว่า ผมพยายามทำให้เขาเห็นแล้วว่าผมชอบเขาแต่ว่าเขาไม่เห็นผมสักที
แล้วมันยังไงแล้วมันยังไง
ความรู้สึกเราเปลี่ยนตอนไหนจากความเป็นเพื่อนแล้ว
อะไรนะ
น้องนายมองตรง
รู้สึกว่าชอบแบบอยากเดินหน้าจีบ
อ๋อครับ ผมมองโอเคครับได้ครับ <coughs> ก็ คือจริงๆที่ผ่านมามันคือเพื่อนจริงๆแหละครับตลอด 4-5 ปีที่เราอยู่ด้วยกันมาทุกคำพูดที่มันออกมาเนี่ยก็เป็นตามนั้นจริงๆเราเป็นเพื่อนจริงๆแต่ ผมเริ่มตอนไหนผมก็ ไม่มั่นใจแต่ว่าเรา น่าจะหลังกลับจากมิลานแล้วมั้งครับที่เรามาคิดได้อยู่ดีก็คิดขึ้นมาเฉยเลยว่า จริงๆความสัมพันธ์ของเราทั้งคู่เนี่ยมันดีมากเลยนะครับแล้วก็รู้สึกว่า มันเป็นความสัมพันธ์ที่พิเศษมากๆที่มันหาไม่ได้ที่ไหนบนโลกเนี้ยครับก็เลยรู้สึกว่า ผมอยากให้คนนี้อยู่ในชีวิตผมแล้วก็อยากให้ผู้จัดการเขาเนี่ยอยู่ในชีวิตผมแบบไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย แต่เรื่องของเรื่องคือผม ก็รู้สึกว่าถ้าสมมุตินะครับสมมติอันนี้คือที่คิดว่าถ้าใบคบอีกคนหนึ่งณตอนนี้เขาคงจะคบนานนานแบบนานแน่เลย ผมคงจะไม่มีโอกาสแล้วหรือเปล่าผมก็รู้สึกว่า ผมอยู่นิ่งๆไม่ได้แล้วแหละผมคงต้องแบบพูดอะไรในความรู้สึกของผมที่มันเกิดขึ้นอย่างเงี้ยให้เขาไปก็ประมาณนั้นครับพี่หนุ่มกรรชัยก็รับทราบมาตลอดแต่ผมก็ขอบคุณแกนะครับที่แก เบิกทางให้เป็นโอกาสของผมแล้วใช่ก็
เปิดทางให้ มีโอกาสได้คุยกับเจ้าตัวหรือยังหมายถึงตัวใบเฟิร์นเองความรู้สึก
ได้บอกใบเฟิร์นหรือยังคะ
ครับ
ของเราที่เราพูดมาเมื่อกี้
พอพี่หนุ่มพูดอย่างนั้นผมก็เลยต้องรีบยกสายโทรหาใบเฟิร์นเลยครับว่า ใบทำอะไรอยู่ <laughs> แล้วก็บอกเขาไปเลยครับบอกไปเลยครับ
บอกว่าอะไรคะ
บอกว่า ผมชอบเขานะครับ ครับ
แล้วใบเฟิร์นว่าไงบ้างใบเฟิร์นว่าไงบ้าง
อะไรนะ
คำตอบของเขา
ใบเฟิร์นว่าไงบ้าง
ก็ เขาก็ <laughs> ขำครับ เขาก็ขำครับนั่นแหละครับนั่นแหละครับ
แต่ก็คือเหมือนลักษณะเหมือนเขาคำตอบคือแบ่งรับแบ่งสู้อย่างนั้นแหละนายหรือยังไง
รอถามเขาเองดีกว่าผมก็อยากรู้เหมือนกัน
นายวันที่เราโทรไปบอกเขาความรู้สึกเรามันเป็นยังไงมันปลดล็อกหรือเปล่าหรือยังไง
ครับ มันก็สบายใจก่อนอื่นคือต้องขอบคุณพี่หนุ่มเพราะว่าเป็นพี่ชายที่น่ารักของผมทำหน้าที่แบบที่ปรึกษาทุกอย่างที่ดีมาตลอดแล้วก็ แกเป็นคนที่แบบน่ารักและหวังดีกับทุกคนจริงๆอ่ะไม่ใช่แค่ผมอย่างเดียวนะทีนี้ ขอบคุณพี่หนุ่มกรรชัยมากๆเลยครับที่ เปิดโอกาสให้ผมนะเนาะแล้วก็คือความรู้สึกจริงๆมันก็พูดยากคือเอาจริงๆผมก็ มันก็เป็นเพื่อนกันมาโดยตลอดซึ่งผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่วิเศษมากเพราะตลอด 4-5 ปีมันก็ มีความหวังดีมีความจริงใจต่อกันซึ่งทุกอย่างที่เราพูดมาหลายๆคนก็คงได้เห็นมันจะเป็นแบบนั้นตามคำพูดทุกอย่างเลยครับ
เดินหน้าจีบ
คือนะจี
พัฒนาความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ครับผมตามนั้นครับผมใช่ครับผม
จริงๆตอนที่โทรไปหาเฟิร์นตัดสินใจโทรไป คิดนานไหมลูกหรือว่าแบบใจสั่นไหมหรือว่าแบบไตร่ตรองอะไรนานไหม
เอาจริงนะครับไม่ได้ใช้สมองเลยครับใช้ความรู้สึกล้วนๆ
โอ้
โอ้โหซีนนี้นี่มัน
ครับ
พี่ก็ไปไม่ถูกเหมือนกันนะ
ครับ
ตอบแบบนี้
มันเกิดขึ้นโดยธรรมชาติแล้วก็เร็วมากครับแต่ว่า อย่างที่บอกไปแบบ ทุกอย่างที่ผมทำผมก็มีแต่ความหวังดีเจตนาดีๆที่มีให้กับเขาอย่างเงี้ยครับ แต่แค่เขาอาจจะดูไม่ออกหรือเปล่าว่าแบบเราชอบเขาอะไรก็เลยคิดว่า ดีที่ให้เขารู้จากปากเราดีกว่าอย่างเงี้ยครับก็เลยโทร
แสดงว่าตลอดระยะเวลาเดินที่คบกันมาเราก็พยายามจะแสดงให้เขารู้เป็นครั้งคราวแล้วว่าเออเราชอบเขานะอะไรเงี้ยแต่เหมือนเขาไม่รับรู้อย่างนั้นนะ
มันก็เอาจริงผมก็จำไม่ได้ว่าทำอะไรไว้บ้าง <laughs> เพราะว่าเราก็แบบเป็นเพื่อนเพื่อนคือเพื่อนจริงๆอย่างเงี้ยครับแต่ก็นั่นแหละครับพอเรามา ผ่านหลายๆอย่างมา 4-5 ปีผมก็เลยรู้สึกว่ามันถึงเวลาที่ผมต้องเริ่มแล้วเพราะว่าผมรู้สึกว่า เอาจริงๆผมคิดมาตลอดว่าเขาคงแบบไม่ชอบคนอย่างเราหรอกอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับ
นายหลังจากที่เราสารภาพเราได้เจอตัวกันบ้างหรือยัง
ก่อนทำลูก
ตัวจริงหรือยัง
ก็มีโทรคุยครับมีโทรคุย
ไม่เจอตัว
จะหมายถึงตัวจริงเจอตัวกันต่อหน้าอะไรอย่างเงี้ย
เจอ ตัวแล้วครับ ยังไม่มีโอกาสทำงานกันทั้งคู่เลยครับผมก็ถ่ายละครแคนทางช่อง3อยู่ครับนั่นแหละครับ
แสดงว่าเพิ่งเร็วๆนี้เองใช่ไหมที่สารภาพเปิดใจ
ก็วันที่พี่หนุ่มออกอากาศแล้วผมก็เลยต้อง
โอเค
ก็คือวันที่พี่หนุ่มหลุดโป๊ะนั่นแหละใช่ไหม
รีบโทรไปแล้ว
เอามาที่วันที่หนุ่มปล่อยโป๊แล้วเราก็โทรไปเลย
จริงๆผมไม่อยากเรียกว่าหลุดโปนะผมกลับดีใจมากที่พี่หนุ่มทำอย่างนั้นนะแล้วก็
ถือว่าเปิดทาง
เปิดทางให้ผมแล้วก็ขอบคุณพี่หนุ่มมากจริงๆเพราะว่า เขาก็คงรับรู้ความรู้สึกที่ผมแบบอัดอั้นมา
คือ นับจากปีวันนี้ต่อไปความสัมพันธ์ของเราทั้งคู่จะถูกจับตามากขึ้นเนี่ยแล้วกดดันไหมนายในการที่แบบว่าจะอะไรกับเขาจะเดินหน้าจีบเขาหรือว่าอะไรก็แล้วแต่
ครับ อืม ครับ ผมพูดตรงๆนะครับผมเขินแล้วก็อายมาก <laughs> แต่ว่ามันเป็นความรู้สึกที่ดีครับที่เขาได้รับรู้ครับ แล้วก็ จริงๆ ผมก็แค่คิดว่าที่ออกมาพูดเนี่ยเพราะว่าเราอยากให้เกียรติเขาครับ แล้วก็ รู้สึกว่าผมก็อยาก treat เขาเป็นผู้หญิงน่ารักน่ารักคนหนึ่งตามแบบ ตาม เหมือนคนทั่วไปครับได้ไปกินข้าวได้ไปอะไรได้แบบทำอะไรอย่างเปิดเผยอย่างเงี้ยครับผมก็คิดแค่นั้นครับเอาจริงๆอันนี้ผมถือว่าเป็นก้าวแรกของผมครับที่ผมเริ่ม ข้ามเส้นคำว่าเพื่อน แต่ว่าก้าวต่อไปเนี่ย ผมพูดตามตรงว่าผมไม่มั่นใจเลยว่าจะเป็นยังไง <laughs> ก็ฝากทุกคนเลยครับ ฝากช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันครับ
ได้บอกเขาไหมว่าเราพูดวันนี้ได้บอกเขาไหม
ก็มีพูดบ้างครับนิดหน่อยครับว่าเรามีงานนะแบบ
ได้วิดีโอคอลหาเขาหรือยังคะในแบบเห็นหน้าเขา
ครับ โอ๊ยผมปวดหัว อ๋อหัวอยู่ดิ
กินเลยนะ
อันนี้
กินเลยนะ
อันนั้นบิวกิน
อ๋อเหรอ
เรียนมาที่เดียวกัน
บอกเขาไปเขาไม่ได้หายเงียบไปเลยใช่ไหมครับ
อะไรนะครับ
ตั้งแต่บอกไปเขาไม่ได้หายเงียบใช่ไหมยังติดต่อได้ปกติ
ก็ติดต่อได้ปกตินะครับติดต่อได้ปกติ
ปฏิกิริยาท่าทีของเขาในวันนั้นที่เราได้สารภาพไปเป็นยังไงบ้างไหมคะ
ผมก็เห็นเขาขำแล้วก็ยิ้มอย่างเดียวนะครับ ก็ ไม่มั่นใจเหมือนกันครับฝากพี่ๆถามเขาด้วยกันเลยครับว่า
มันจะจบเหมือนในหนัง Friend Zone ไหมคะ
อะไรนะครับ
คิดว่ามันจะจบเหมือนในหนัง Friend Zone ไหมคะ
อยากให้จบครับแต่ไม่รู้ว่าเป็นยังไงหรือเปล่า
แม่หมูว่ายังไง
คุณแม่ดีใจไหมแม่เขาเชียร์เยอะนะ
เขาก็ไม่ได้ถึงขั้นดีใจอะไร แล้วก็ไม่ได้รู้สึกนิ่งเฉยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาเป็นคนอะไรที่แบบ อยู่บนพื้นฐานความเป็นจริง อยู่กับสิ่งที่เราทำนะตรงนี้จริงๆผมก็เป็นคนอย่างนั้นเหมือนกันที่เวลาทำอะไรก็แล้วแต่ผมก็จะอยู่กับตรงเนี้ยอยู่กับตรงเนี้ยอยู่กับคนรอบข้างผมอย่างตอนนี้พี่ๆทุกคนผมก็รู้สึกว่าผมยังไม่ได้คิดถึงอนาคตอะไร แต่ว่าเราทำปัจจุบันทำทุกอย่างตรงนี้ดีที่สุดดีกว่า เราจะได้ไม่ต้องมาเสียใจภายหลังว่าเอ้ยตอนนั้นเราน่าจะทำอย่างนู้นทำอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
ก่อนหน้านี้น้องนายมีเคยปรึกษาแม่หมูไหมหรือว่าบอกแม่หมูไหมว่าเออผู้หญิงคนนี้นะผมถูกใจนะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เคยพูดเลยครับ
ไม่เคยพูด
แต่ผมก็ คิดว่าเขาน่าจะคนเป็นแม่เนาะสัญชาตญาณความเป็นแม่ก็น่าจะรู้ไม่งั้นเขาคงไม่
เชียร์
ไม่เชียร์
แต่แม่ก็เชียร์เยอะอยู่นะ
เอาเบอร์แม่ผมไปถาม
จริงๆระยะเวลาตั้งแต่เราสนิทกับใบเฟิร์นมาแรงเชียร์จากคนข้างนอกก็แรงมากเหมือนกัน
โอ้
มีผลไหมกับความรู้สึกของเราว่าเขาเชียร์ให้เราเป็นแฟนกันมาตลอดเลย
จริงๆขอบคุณมากๆเลยนะคือเราทำงานในวงการเวลาเราทำการแสดงหรืออะไรก็แล้วแต่พอเลิกการแสดงเราก็จะรู้สึกว่าเราทิ้งความรู้สึกการแสดงตรงอย่างตรงนั้นนะครับแล้วใบเฟิร์นก็เป็นคนที่สอนผมในเรื่องการแสดงในเรื่องงานในเรื่องชีวิตหลายๆอย่างเนี่ยเขาก็เป็นคนที่ น่ารักมากๆแล้วก็เป็นคนที่จิตใจดีต่อทุกคนที่เขาห่วงใยอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น มีผลไหมตอนนั้นอาจจะยังไม่มีผลแต่ตอนนี้มีผลครับช่วยด้วย นั่นแหละ
ที่เราถูกใจเขาตรงไหนนายอันไหนที่ทำให้เรารู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้แหละคือคนที่ใช่สำหรับเรา
มันเยอะไปหมดเลยครับ แต่มันก็ชอบก็มันก็คือชอบอะครับโดยรวมก็คือผมชอบเขาอะครับแบบไม่รู้ด้วยเหตุผลไหน แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ชอบคือเขาเป็นคนที่ ห่วงความรู้สึกทุกคนยกเว้นความรู้สึกของตัวเองอาจจะมองข้ามไปนะครับผมก็เลยรู้สึกว่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมมาช่วยดูแลเขาเอง
ถ้าเกิดเขาอยู่ดูอยากบอกอะไรเขาเขาดูอยู่
เขาดูอยู่
ครับ
อะไรสดอยู่เนี่ย
แต่เขาดูอยู่
เขาต้องดูไลฟ์แน่ๆเลยตอนเนี้ย
เอออยากบอกอะไรเขาคะ อุ้ยเป็นคนมาดูเลยพอดีเลยค่ะ
ครับก็ <laughs> บอกอะไรดี ครับฝากพี่ๆถามเขาได้ไหมถามเขา
เนี่ยเอาถามเลยเนี่ยเฟิร์นดูอยู่
อ๋อถามเลยเหรอแล้วพี่ต้องเอาคำตอบให้ผมไม่ได้นะ
เออพี่เอาคำตอบมาให้
แสดงว่าวันนี้นายต้องใช้ความกล้ามากเลยนะ เพราะว่าเป็นการเปิดใจครั้งแรก
ใช่ครับแต่ขาผมสั่นมากเลยครับ
บอกเลยครับบอกเลยสวัสดีครับ
ครับ ก็ฝากพี่ๆถามแล้วกัน ผมแค่อยากรู้ว่าเขาแบบเขาชอบผมบ้างหรือเปล่าแค่นั้น
โอเคนะ
ได้ครับ ประมาณนั้นครับ